ฉันก็ต้องดูแลคุณสิคะ เพราะว่าฉันเป็นต้นเหตุทำให้คุณความจำเสื่อม
แต่ผมก็กลัวนะ กลัวว่าถ้าความทรงจำของผมกลับมา ผมจะไม่ได้เจอหน้าคุณอีก
เออฉันว่าเดี๋ยวเราไปเดินเล่นต่อดีกว่านะคะ
ที่นี่สวยมากเลยนะ คุณว่าไหม
ค่ะ สวยมาก
คุณชอบมาเดินเล่นที่นี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันชอบมาเดินเล่นที่นี่ แล้วก็ชอบมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่นี่ค่ะ
ผมก็ชอบมาเดินเล่นที่นี่เหมือนกัน เวลาที่ผมเครียดๆเวลาที่ผมเหนื่อยๆผมก็จะมาเดินเล่นที่นี่ แล้วก็จะมาหยุดอยู่ตรงนี้
นี่คุณพูดเหมือนกับว่าความทรงจำของคุณกลับมาแล้ว
ความทรงจำของผมกลับมา ตั้งแต่สองเดือนที่แล้ว ขอบคุณนะ ที่คุณดูแลผมดีมาตลอด ขอบคุณตลอดสามเดือนที่ผ่านมา ที่คุณทำให้ผมมีความสุข แล้วก็ขอบคุณ ที่คุณทำให้ผมรู้ ว่าความรักมันวิเศษแค่ไหน
นี่คุณแกล้งความจำเสื่อม แล้วคุณก็แกล้งฉันเหรอคะ
ผมขอโทษนะ ที่ผมไม่ได้บอกคุณ ผมกลัวไง กลัวว่าผมจะไม่ได้เจอหน้าคุณอีก คุณเชื่อเรื่องบังเอิญ คุณเชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหม ที่ผ่านมา คุณเป็นคนดูแลผม แต่จากนี้ไป ขอให้ผมได้ดูแลคุณไปทั้งชีวิตได้ไหม
ค่ะ